หลวงพ่อปานโสนันโท แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานกว่า 80 ปีแล้วก็ตาม แต่นามของท่านยังเป็นที่กล่าวขวัญของลูกศิษย์และผู้คนทั่วไปอยู่เสมอ โดยเฉพาะชาวเมืองกรุงเก่านั้น ต่างก็รักและหวงแหนในมงคลวัตถุของท่านเป็นอย่างยิ่ง และแทบทุกครัวเรือน จะต้องมีภาพถ่ายของท่านบูชาไว้เป็นมงคลเสมอ ใครได้บูชาไป ก็จะเป็นมิ่งมงคลต่อตัว มีเมตตามหานิยม มีอานุภาพปกปักรักษาคุ้มภัย และนำความเจริญมาสู่ชีวิตและครอบครัว เมื่อก่อนนั้น หลวงพ่อปานท่านเป็นที่กล่าวขานเลื่องลือกันอย่างมากในสมัยนั้น ในเรื่องการรักษาโรคช่วยชีวิตคน ผู้คนต่างแห่แหนมาที่วัด เพื่อขอให้หลวงพ่อท่านช่วยรักษาให้อยู่ไม่ขาดสาย วิชาการรักษาโรคและวิชาการบางอย่างที่หลวงพ่อปานท่านสำเร็จ แล้วนำมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับทุกข์ เท่าที่เกิดปาฏิหาริย์และได้รับการบันทึกไว้ก็มีมากมาย ตัวอย่างเช่น การรักษาโรคด้วยน้ำมนต์ โรคที่ท่านรักษาด้วยน้ำมนต์เรียกว่าโรคภายใน เช่นบางคนถูกของ ถูกคุณไสย ถูกเขากระทำมา โรคที่เกิดจากเวรกรรม ถูกผีสิง เป็นต้น ซึ่งถ้าว่าด้วยเรื่องของโรคที่เกิดจากการถูกกระทำนั้น แน่นอนอยู่แล้วว่า ผู้กระทำก็หวังจะทำร้ายกันถึงชีวิตแทบทั้งนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปานท่านได้ช่วยรักษาหญิงสาว ชาวบ้านไผ่สามก่อ จากการถูกเขาทำของใส่มา ซึ่งพอหลวงพ่อปานท่านเห็น ท่านก็ได้บอกกับพ่อแม่หญิงสาวรายนี้ว่า คนที่เขาทำเขากะเอาถึงตาย แต่ท่านก็ได้ช่วยหญิงสาวคนนี้เอาไว้ได้ และท่านก็ได้รักษาหญิงสาวคนนี้จากการถูกทำของซ้ำอีกหลายครั้ง โดยหลวงพ่อท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่า ผู้ที่ทำของในครั้งนี้เป็นหมอคุณไสยชาวลาว ซึ่งได้รับว่าจ้างจากคนที่มาสมัครรักใคร่หญิงสาว แต่ถูกปฏิเสธกลับไป และจากการช่วยเหลือหญิงสาวรายนี้ มันทำให้หลวงพ่อปานถูกหมอคุณไสยชาวลาวผู้นี้เคียดแค้น หมายจะปลิดเอาชีวิตของท่าน เพราะว่าหมอคุณไสยชาวลาวผู้นี้ทำงานที่จะต้องสังหารหญิงสาวไม่สำเร็จ ก็ได้ถูกผู้ว่าจ้างปฏิเสธการจ่ายเงิน นั่นจึงทำให้เขารู้สึกโกรธแค้นหลวงพ่อปานเป็นอย่างมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่หลวงพ่อปานได้ช่วยชีวิตหญิงสาวคนนั้นผ่านไปได้เกือบเดือน ซึ่งในตอนนั้น พระวีระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพิ่งจะบวชเป็นพระได้ไม่ถึงเดือน และกำลังศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติจากหลวงพ่อปานอยู่